ตอนตอนเด็กๆเลยนะแม่ชอบแบบเอาแบบชุดทหารให้ใส่เราก็ชอบไอ้แค่แบบไอ้แค่กูเต็มยศว่ะประมาณมมปลายเงี้ยเราได้เรียนอ่ารอดอใช่ปะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะเราไม่ได้อินกับตรงนี้ขนาดนั้น คือตอนแรกอ่ะเราก็อยากเรียนอยากเรียนมบูเนี่ยแหละเออมเขาสวยอยากติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะยื่นอ่ะมันก็ยื่นได้แค่แบบนิเทศอ่าดนตรีการแสดงแล้วก็คณะศิลปกรรมเราไม่รู้จักเซรามิกเลยคือมันก็ติดเซรามิกคือเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอ่ะเรายังไม่เข้าใจเลยจนจนได้มาเรียนครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็ช่วงปีหนึ่งเข้ามาก็จะมีพื้นฐานแบบสาขาของศิลปกรรมทั่วไปก็ drawing compose อะไรพวกเนี้ยครับปรับพื้นฐานเรียนเกี่ยวกับศิลปะเบื้องต้น ตอนปีหนึ่งอ่ะก็โดนทุกคนแหละโควิดอ่ะแต่สาขาเราอ่ะอาจารย์เขาให้มาเรียนที่ shop ช่วงแรกๆเลยอ่ะเราต้องใส่หน้ากากสองแผ่นใช่ปะคือเราก็กลัวแหละว่าจะติดอาจารย์ก็ยังมาให้เรียนเพื่อนก็แบบอาจจะบ่นๆกันนิดหน่อยแต่ก็ต้องมากันทุกคนเพราะว่าก็ต้องก็ต้องทำงานส่งใช่ปะนั้นมาตลอดเราก็ได้เรียนแต่ว่าก็ต้องป้องกันให้ดีอ่ะมันก็มันก็เครียดอยู่นะแต่ก็ได้ได้ได้ทำงานอยู่พอพอปีสองแล้วอ่ะเราก็จะได้เริ่มเข้า shop มากขึ้นได้ได้ลงมือทำมากขึ้น process อะหลักๆก็เกี่ยวกับผลงานของเราเราจะได้ทำผลงานของเราปีสองจะได้ทำปูนปลาสเตอร์ด้วยทำเป็นโมลปีสามอ่ะจะได้เข้าห้องแก้วเราจะเรียนเป่าแก้วด้วยเรียนออกแบบพวกออกแบบแพ็กเกจออกแบบ art toy อ่าเรียนธุรกิจแล้วก็ process ในการขายกระบวนการขายอ่าแล้วก็กระบวนการผลิตจะมีวิทยากรเข้ามาแบบให้ความรู้ ปีสี่เราก็จะได้ทำงานของตัวเองนะครับในในเทอมแรกจะเป็นอินดี้นะครับปูทางไป thesis ว่าแบบเราสนใจแบบไหนนะแล้วถ้าจบอินดี้อ่ะเขาจะสอบอินดี้ว่าไปต่อได้ไหมของเราอ่ะควรจะเปลี่ยนหัวข้อหรือว่าควร drop ดีนะครับหัวข้อของเรานะครับเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับก็เขาเรียกว่าชาวชองซึ่งชาวชองเนี่ยเขาเป็นชนพื้นถิ่นอยู่แล้วเราเราอยากจะส่งเสริมเขาส่งเสริมแล้วเขามีวัฒนธรรมของเขาอยู่เราก็เลยนำการละเล่นผีหิ้งนะครับเขามีความเชื่อเรื่องผีแบบเข้มข้นนำมาตีแผ่ตัวงานที่เป็นตุ๊กตาล้มลุกที่ดึงเอาเสน่ห์ของชาวชองการละเล่นของเขา มันเป็นงานที่เราต้องทำเพื่อที่ให้มันจบ จบทั้งสี่ปีเนี่ยอันเนี้ยมันสำคัญมันสำคัญกับเรามาก จริงๆเราเราไม่ได้เรียนเก่งเลยครับ สาขาเนี่ยมันปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เน้นที่ผลงานของเราไหนๆเข้ามาแล้วอ่ะเราก็ลองแบบให้มันเต็มที่สักทีนึงแล้วเราก็ทำมันขึ้นมาเรื่อยๆเราเป็นคนที่ไม่ได้วิตกกังวลมาก แต่แต่เรามีความเครียดอยู่ มันมันคิดอะไรไม่ออกอ่ะเอาไปเที่ยวบ้างไปหาอะไรทำบ้างในสภาพที่แบบเราโอเคอ่ะเราค่อยกลับมาทำงานของเราใหม่ไม่ไม่ได้จมปากอยู่กับงานขนาดนั้นครับ ตอนนี้เราก็จะทำงาน thesis ของเราเพิ่งจบเทอมหนึ่งมาตอนเทอมหนึ่งก็ทำงานเยอะเครียดกับกับงานที่แบบมันต้องส่งอินดี้เราก็จะทำบ่อยถึงกลับไปห้องเราก็ยกงานไปทำที่ห้องด้วยเราก็จะกลับเร็วช่วงช่วงนี้บางทีก็อยู่ shop ถ้าถ้าถ้ามีงานเฝ้าเตาต้องอยู่ shop ต้องแบ่งเวลาทำทำงานของเราให้มากที่สุดเปิดเทอมสองมาก็เพิ่งเพิ่งเปิดใช่ป่ะเราก็ต้องเตรียมแล้วเพราะอาจารย์อ่ะเขาจะนัดส่งความคืบหน้าทุกอาทิตย์ถ้าใครไม่มีเขาก็จะหักคะแนนถ้าถ้าติดครบสามครั้งก็คือต้อง drop ก็ไม่ได้แล้ว มันก็จะมีกระบวนการของมันอยู่อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งคือเราต้องเผื่อเวลาไว้อีกไงมันเป็นงานที่ต้องใช้เวลาไม่ใช่เสร็จปุ๊บอะส่งเลยมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บเราต้องเข้าเผาเตรียมดินแล้วก็ต้องต้องทุบดินใช่ปะแช่แล้วก็เอามาเกิดบนปาเตอร์ปาเตอร์เราก็นวดพอนวดดินน่ะได้ดินที่แบบเราต้องการปั้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นแบบผลงานของเราพอเสร็จก็ต้องรอแห้งรอแห้งแล้วก็เอาไปเข้าเผาบิสกิตพอเผาเสร็จเอามาตกแต่งเคลือบแล้วก็ เข้าเข้าเผาเคลือบต่อก็จะนานหน่อยหลักๆอ่ะเกี่ยวกับงานเซรามิกเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะค่าไฟกับค่าดินแต่ว่าเราเราดีตรงที่เราเราเป็นนักศึกษาเราเรียนอยู่ใช่ป่ะเราก็ไม่เสียแต่เราต้องเฝ้าเออการบำรุงรักษาเราก็ต้องช่วยช่วยดูอะไรเงี้ยค่าดินของของ shop เราก็ยังมีดินอยู่เขาเขามีแบบอ่าคนทำดินให้นะครับแต่ปีสี่แล้วอ่ะงานเราเองอ่ะเราก็ต้องซื้อดินเองเราไม่สามารถใช้ดินที่มันเหมือนกันได้หมดเพราะแต่ละงานมันใช้ดินไม่เหมือนกันต้นทุนก็จะต่างกันด้วย ไม่มีความยากง่ายเลยครับเราชอบมันเราชอบทำงานไหนอ่ะมันไม่ยากทุกๆกระบวนการอ่ะมันก็มีแตกแยกย่อยออกมาอีกไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเห็นคนคนที่เขาจะคิดว่ามันมันง่ายอ่ะเราจะอยากให้เขาลองมาเวิร์กช็อปได้ลองมาสัมผัสดินดูบ้างเขาอาจจะแบบได้ปลดปล่อยว่าสัมผัสของดินอ่ะการได้ปั้นดินการได้เอาจินตนาการของเราอ่ะมาลงในผลงานของเราผมไม่สามารถบอกได้ว่าเออมันมันก็ง่ายแหละมันก็ยากแหละเราบอกคุณไม่ได้หรอกลองลองเข้ามาทำแล้วก็ อาจจะอาจจะรักในสิ่งนี้แล้วอาจจะทำต่อไปก็ได้ จริงๆแล้วสำหรับเราอ่ะศิลปะมันคือเสน่ห์ที่เราได้แบบมองทุกๆอย่างครับเรามองเป็นเสน่ห์ของมันเราหลงไหลสิ่งไหนนะครับเกิดแรงบันดาลใจเกิดความคิดเราได้ดูได้ดูงานอย่างเงี้ยศิลปะมันมันมีอยู่ทุกอย่างเลยครับในอนาคตอย่างเงี้ยผมอ่ะชอบเกี่ยวกับงานปั้นงาน handmade อยู่แล้วคิดว่าจะได้ทำในอนาคตไหมจะเป็นส่วนน้อยครับผมอาจจะแบบเป็นงานอดิเรกเราชอบอยู่แล้วเราก็จะไม่ทิ้งครับผม อยากบอกกับทุกคนที่กำลังดูเราอยู่นะก็ อยากบอกว่า สนุกกับมันไม่ต้องไม่ต้องแบบหมกมุ่นกับมันเยอะอาจารย์เขาคอย support เราเต็มที่นะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ผ่านแต่ขอแค่ว่า อ่าคุยกับอาจารย์เยอะๆอืมคุยกับเกี่ยวกับงานของเราอ่ะ เออไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดทุกคนเราจบกันอยู่แล้วสำหรับอ่าคณะศิลปกรรมของเรานะครับเราก็อยู่สาขาออกแบบเซรามิกนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆลองเข้ามาดูนะครับอ่ะเราก็จะมีมีจัดงานมีมีเวิร์กช็อปอะไรอ่ะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเข้ามาเข้ามาชมงานได้นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าชอบมันก็ลองเข้ามาเรียนดู มากับหญิงอ่ะดื่มน้ำไม่ชื่นใจอ่ะ มึงมาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ โดนกูแน่
<laughs>
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนอย่างนี้ ไม่ใช่คนอย่างนี้ครับ